กูไม่มีเลยค่ะกูไม่มีตังค์เลยค่ะใส่ตังค์ไม่ได้จ้ะลูกนี้ <laughs> เกินเหตุนี่ดีมากดีมากไม่ปวดหลังเพราะว่าไม่หนักใส่เหี้ยอะไรไม่ได้เลยดูถุงอันนี้ดิไม่เหมือนถุงจ๊ะอาร์สยาม <laughs> กูเกลียดอุ้ยทำไมคนมากหน้าเป็นของผู้ชายก็นั่นน่ะสิมีผู้ชายหรือเปล่าไม่มีไม่รู้ด้วยว่าของใครถุงนี้ว่าเหี้ยแล้วถุงนี้เหี้ยฝ่าอุ้ยอันนี้ว่าใหญ่แล้วนะปิดไม่มิดนะแม่แยกไม่ออกกันนั้นหัวนมหรือปาน สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีจ๊ะ Channel วันนี้คนถามมาเยอะมากถามเยอะมากใครใครถามกูคิดเอง ถามว่าพี่จ๊ะปกติเนี่ยพี่จ๊ะใช้กระเป๋ากี่ใบมีอะไรบ้างแล้วในกระเป๋ามีอะไรอยู่ในนั้นเริ่มจากกระเป๋าที่ชีวิตประจำวันเลยพกตลอดอะเวลาออกไปไหนฉันต้องพกอันนี้ก็เป็นใบใหม่ใบเก่าอะหลายคนเห็นแล้วล่ะและใบนั้นอะมันใหญ่ใช่ไหมแล้วเวลาเราใส่อะไรมันก็หนักสรุปฉันปวดไหล่จ้าอันนี้ฉันก็ซื้อใบใหม่มาใส่เหี้ยอะไรไม่ได้เลยเอาไว้ข้างนอกหมดเนี่ย <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะใส่ได้กระเป๋าใบเดียว ตั้งแต่กูได้กระเป๋าใบนี้มาเตือนความจำกูดีมากเพราะว่ากูลืมโทรศัพท์บ้างทุกวันนี้แบบก่อนจะออกจากบ้านกระเป๋าเปิดปุ๊บโทรศัพท์อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นแบบเราเป็นคนมีระเบียบมีระบบในชีวิตเราไปเลยลูกนี้ดีค่ะดีตบหัวและรูปหลังกูนี่ <laughs> ในใบนี้มีอะไรบ้างคะติดตัวเลยใบกำกับภาษีค่ะแล้วก็กระเป๋าตังค์ในกระเป๋าตังค์ก็อยากรู้อีกสิกูมีอะไรอะ ในกระเป๋าตังค์ที่ทุกคนต้องคาดหวังว่ากูต้องมีแน่ๆก็คือตังค์กูไม่มีเลยค่ะกูไม่มีเลยค่ะกูไม่มีตังค์เลยค่ะใส่ตังค์ไม่ได้จ้ะลูกนี้ไม่มีตังค์ใดๆทั้งสิ้นจะมีแบบพยงพยันต้องมีนะยุคนี้ก็ต้องมีอีกแล้วพยันอาแปะศักดิ์สิทธิ์มากสาธุเลยสาธุร่ำรวยเลยอันนี้บัตรเครดิตปกติธรรมดามีพระมีสายสิญจน์ขาดไม่ได้อีกแล้วใบกำกับภาษีเติมน้ำมันทุกวันนี้ก็ต้องมีนะมีหน่อยมีหน่อยอะไรเงี้ยหักค่าใช้จ่าย <laughs> เคลียร์นะไม่มีอะไรตังค์ก็ไม่มีด้วยผ่านไปมีสายหูฟังปกติอะเขาก็จะใช้อะไรบลูทูธกันปะเรียกว่าอะไรนะ
AirPods
สนามบินน่ะเหรอ
ไอ้นั่นมัน AirPods
เอาละ เราต้องใช้อันนี้เพราะว่าเคยใช้แล้วอันนั้นอะอีดอกเหลือข้างเดียวหูอะเหลือข้างเดียวเพราะว่าเป็นคนที่แบบถ้ากระจัดกระจายอะถ้ามันไม่ได้อยู่แบบเนี้ยมันหายได้แล้วก็มีสายชาร์จกูบอกแล้วกระเป๋าใส่เฮียอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องวางรอบตัวหมดมีโทรศัพท์มีโทรศัพท์สองเครื่องอุ้ยอีกแล้วอะโชว์หน่อยของขลังอันนี้ต้องมีนะคะช่วงนี้เบี้ยแก้กันของไม่ใช่ของเข้าของกูออก <laughs> กันของอันนี้เบี้ยแก้นะคะแล้วก็พญาเต่าพญาเต่านี้เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็พระพรหมแต่ที่สำคัญเลยคือหน้าพ่อกับแม่อันนี้ต้องมีสติเราหลุดหรืออะไรเงี้ยเราเจอหน้าพ่อแม่เราจะแบบ <laughs> อะไรเงี้ยเกินเหตุแล้วก็ตังจ้ามีนะจ๊ะไม่ใช่ไม่มีนะจ๊ะเยอะนะจ๊ะมีจ้ะตังเหรียญนี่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 ที่ฉีดปาก ไม่แปรงฟันเข้าได้นะคะรีวิวใช้ได้ทุกยี่ห้อแล้วก็ลูกอมและมีแค่นั้นแหละมีตังจ้ะ รวยแล้วจ้ะ
ทำไมไม่เอาตังค์เก็บในกระเป๋าตังค์
เดี๋ยวสาธิตการเก็บให้ดูเอาจริงๆนะเป็นคนที่แบบซื้ออะไรมาที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยสักอย่างเดียวนี่นะจ๊ะตังรวยนะจ๊ะ เป็นยังไงเป็นยังไงอันนี้แหละคนคิดว่าเป็นมุกหรือเปล่าใครใช้รุ่นเนี้ยเดี๋ยวรู้ใส่หมดเนี่ยนะคือเหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นตังทอนไงเราต้องเจออยู่แล้วใช่ปะล่ะอ่ะกูปิดยังไงกูปิดยังไงก่อนอันเนี้ยมันปิดไม่ได้เคลียร์นะคะกระเป๋าอันเนี้ยรีวิวกระเป๋าไปด้วยเลยอันนี้ดีมากดีมากไม่ปวดหลังเพราะว่าไม่หนักใส่ที่อะไรไม่ได้เลย ต่อไปมันเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มาก ไม่ใช่เซอร์ไพรส์คนที่กำลังดูอยู่นะคะ เซอร์ไพรส์กูเนี่ยสี่เดือนฝ่าแล้วกับการที่เราไม่มีงานคอนเสิร์ตเลย และกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่เราต้องใส่เครื่องแต่งหน้า เอาเครื่องแต่งหน้าไปงานนู่นนี่นั่น ใส่ทุกอย่างบาบาบากูอยากจะบอกว่ากระเป๋าลูกเนี้ยมองเหมือนเพื่อนเหมือนกูขนบ้านไปอะอีดอกใส่อะไรอะสีเขียวเหนียวซับ เน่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 กระเป๋าลูกนี้ต้องยืนจ้า นี่ อันแรกก็เจอแล้วสไหนสไหน มองเผินๆนึกว่าผ้าคีริ้วเสื้อในค่ะต้องมีเพราะว่าประสบการณ์คือเคยไปงานที่หาดใหญ่แล้วเวลาเราไปงานเนี่ยเราเป็นคนกลัวเครื่องบินเราก็จะแบบไม่นั่งเครื่องเราก็จะนั่งรถสมมุติว่าพรุ่งนี้มีงานตีสามเราต้องออกจากบ้านเนี่ยนั่งรถตู้ไปไปชุดนอนเลยแล้ววันนั้นจ้าฉันลืมใส่เสื้อในกางเกงในไปจ้าฉันไปรู้ตัวอีกทีก็คือที่หาดใหญ่เลยเพราะหลับไปตลอดทางถึงหาดใหญ่ปุ๊บอีตุ๊ดกูลืมกางเกงในว่ะลืมเสื้อในด้วยอันนั้นมันก็เลยเป็นข้อที่แบบว่าเราต้องเอาเสื้อในกางเกงในเนี่ยไว้ในกระเป๋าตลอดแต่วันนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่ากางเกงในถ้ามีก็เฮี้ยสุดๆแล้วเอาจริง <laughs> โอ้ยดูถุงอันนี้ดิไม่เหมือนถุงจ๊ะอาร์สยาม <laughs> กูเกลียดกูเกลียดถุงอะไรอ่ะอ๋อ เวลาเราเข้าห้องน้ำคนก็จะต้องวาดฝันนะว่าเออการเป็นจ๊ะเนี่ยการเป็นศิลปินเนี่ยคุณจะต้องเนี้ยบของใช้คุณจะต้องดีแบรนด์เนมบ้างละอะไรบ้างละอย่ามีความหวังอย่างนั้นกับจ๊ะเพราะว่าอันเนี้ยถุงเข้าห้องน้ำแปรงมีแปรงสองอันมีผู้ชายหรือเปล่า ไม่ใช่กูจะเซเว่นกูก็ซื้อโฟมล้างหน้าอุ้ยทำไมโฟมล้างหน้าเป็นของผู้ชายก็นั่นน่ะสิ <laughs> มีผู้ชายหรือเปล่า ไม่มีไม่มีไม่รู้ด้วยว่าของใคร primer ไม่ได้ใช้หรอกมีว่าทำเฮียอะไรก็ไม่รู้อันนี้นี่เด็ดเด็ดถุงนี้ว่าเฮียแล้วถุงนี้เฮียกว่า <laughs> แหวนหรือเปล่าใครเซอร์ไพรส์เนี่ยเปิดมาไม่มีอะไร <laughs> ถุงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การอาบน้ำแหละสบู่ไม่มีเพราะว่าโรงแรมเขามีให้แล้วมีสารส้มด้วยมีสารส้มขาดไม่ได้อันนี้ไปแล้วหนึ่งอย่างอันนี้ก็จะเป็นเพราะว่าเกลียดอะสี่เดือนไม่ได้มีอะไรดีขึ้นในกระเป๋าอะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าตั้งหูพวกสร้อยพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตคุณแล้วมันไม่ใช่สร้อยแถมมันก็จะเป็นแบบเกอะเกอะกังกังพอเราใส่ไปครั้งสองครั้งแล้วมันลอกเราก็ไม่ได้ใช้มันก็จะอยู่ในถุงแบบนี้ก็คือทิ้งได้เลยแหละแต่เราก็ไม่ทิ้งเพราะเรารู้สึกว่าบางงานเราอยากใส่มองไกลๆก็ยังสวยอยู่แล้วก็อะไรอีกอุ้ยมีอีกแล้วตั้งหูดูถุงดิหลายคนคิดว่าเป็นมุกหรือเปล่าการยับดูด้วยว่าการใช้งานของกูขนาดไหนอันนี้คือถุงก็เป็นตั้งหูบาบาบาไปนะคะแล้วก็ขนตาค่ะต้องใช้ขนตาที่ร้านคอนแทคเลนบีบีสเปรย์อันนี้ก็บีบีอันนี้แว็ก
แหวกผู้ชาย
ใช่เอาไว้แว็กข้างล่าง เก็บงี้ ปัดเข้านิดหนึ่ง <laughs> เกลียดทำไมต้องมีแว็กเพราะว่าจ๊ะเป็นคนแพ้สเปรย์มากเพราะฉีดปุ๊บผื่นขึ้นเลยก็เลยต้องใช้แว็กอันนี้อะไรอ่ะตั้งหูอีกแล้วตั้งหูเยอะมากสิบเก้าบาทยี่สิบบาทตามตลาดนัดทั่วไปอะไรอย่างงี้นะคะเครื่องแต่งหน้าไม่ได้อยู่ในนี้แล้วเพราะว่าชีวิตประจำวันต้องแต่งหน้าทุกวันถุงน่องต้องมีมีทั้งสีเนื้อแล้วก็สีดำจริงๆแล้วนางแบบอะหันอย่างเงี้ยขายไม่ดีหรอกต้องหันข้างหน้ามาฝากด้วยแบรนด์นี้นะคะหันข้างหน้ามานะคะ ต้องการรีวิวหรือเปล่าพรีเซนเตอร์หรือเปล่าอันนี้ก็ขาดไม่ได้เวลาขึ้นคอนเสิร์ตมาร์กใต้ตามาร์กเลยเนี่ยขึ้นมาร์กมาร์กใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาตาชุ่มชื่นอะไรอย่างเงี้ยอีดักไม่ใช่ที่ปิดหัวนมอุ้ยอันเนี้ยว่าใหญ่แล้วนะปิดมิดๆนะแม่แยกไม่ออกกันนั้นหัวนมหรือปาน บางคนใช้แล้วก็ทิ้งเลยไม่ถูกต้องเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีใช้แล้วต้องใช้ซ้ำพอใช้ปุ๊บเอาไปล้างล้างกับสบู่แล้วก็ใช้ไดร์อะเป่าเป่าเพราะว่าเวลาไดร์เป่ามันจะมีความร้อนมันทำให้มันติดหัวนมเราได้แบบได้หนึบอะอันนี้คือเคล็ดลับของจ๊ะนะอันนี้ขาดไม่ได้เลยไทลินอลขาดไม่ได้เลยไม่รู้ของใครไม่ใช่ของกูอันเนี้ยน่าจะเป็นของอีตุ๊ดอุ้ยนี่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 กระเป๋าแต่งหน้านี่บาบาบาเยอะแยะมากมายไก่กองแต่มันไม่จบเท่านี้คุณเพราะว่าเวลาเราไปงานทีนึงเนี่ยเราก็ต้องมีชุดนอนอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็มีแบบผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ยก็มีชุดที่เราจะต้องเปลี่ยนกลับมีรองเท้าบูทอยู่ในนี้ด้วยนะรองเท้าที่จะไปร้องเพลงอ่ะเพราะว่าบางงานอะไรอย่างเงี้ย costume ที่แบบประจำวงไม่ได้ไปก็จะเป็นตุ๊ดที่ไปด้วยก็จะอัดลงไปในนี้เลยให้อยากดูกระเป๋าไหนอีกไหมคะอยากไหมคะฮะไม่มีเหรอฮะใครพูดกับกูเนี่ยไม่มีใครพูดกับกูเลยนะ คุยกับใครกันเนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้มีทั้งกระเป๋าที่ใช้ชีวิตในประจำวันแล้วก็กระเป๋าที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพี่จ๊ะอยากให้พี่จ๊ะทำอะไรอยากให้พี่จ๊ะพาไปไหนคอมเมนต์มาเลยแต่ต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นสไตล์พี่จ๊ะนะสไตล์ที่แบบว่าฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ก็ต้องฟังอะประมาณนั้นนะคะวันนี้ก็มากันเท่านี้อย่าลืมนะคะกด subscribe ใช่ค่ะ subscribe อีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะต้องบอกเลยว่า อี พี ต่อไป อี พี ต่อไปจะเพิ่มความสนุกเพิ่มความหวาดเสียวเฮ้ยมึงลงมาได้ไงอะอันเนี้ยอะไรเงี้ยฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ